วันนี้เราจะมารีวิวรถบังคับ Bigfoot นะครับ ซึ่งเราเล่นมาแล้ว หนึ่ง วันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าความสามารถของเจ้า Bigfoot ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ เมื่อเราแกะออกมาจากกล่องนะครับผมก็จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ก็จะมีตัวรถนะครับ มีรีโมทนะครับ แล้วก็จะมีสายสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมสำหรับตัวรถนะครับใหญ่มากเลยนะครับผมจะเป็นระบบมอเตอร์นะครับ แยกกันนะครับหน้าหลังนะครับผมอันนี้เราลองใช้มาแล้วนะครับ เราลองไปเล่นมาแล้วเมื่อวานนี้ หนึ่ง วันนะครับ สนุกมากเลยนะครับ ก็เลยจะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวรถนะครับ ผมสังเกตจากมือนะครับ รถเนี่ยคันใหญ่มากนะครับผม ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ตัวยางเนี่ยสามารถที่จะปีนป่ายพวกหิน พวกต้นหญ้าอะไรได้อยู่นะครับผมอันนี้ลองเล่นแล้วเนี่ยหญ้า ล้อมันจะนิ่มๆหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นสปริงแบบนี้นะครับ เป็นเสมือนโช้คนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับอ่าอันนี้เป็นพลาสติกนะครับผมสำหรับรถบังคับวิทยุตัวนี้นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับผมซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวลองแกะให้ดูก่อนนะครับ เปิดมาเลยนะครับผมอ่าพอดีว่าผมใช้เทปพันสายไฟเอาไว้นะครับผมป้องกันไม่ให้เจ้าตัวเคลือบที่เป็นตัวเนี้ยสีเขียวเนี่ยมันหลุดลอกง่ายนะครับผมก็เลยพันเทปดำเอาไว้ด้วยนะครับผมป้องกันการหลุดนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถถอดออกมานะครับผมแล้วก็เอาไปชาร์จได้อ่ะเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับอ่ะมันจะเป็นเขี้ยวนิดนึงนะครับผมเราก็ดึงออกมาแค่นี้นะครับ นี่เราก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำเจ้าสายชาร์จตัวนี้นะครับผม มาเสียบ ตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้ มันจะมีรูอยู่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผม อ่ะเสียบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำหัวนี้นะครับผมไปเสียบกับหัวชาร์จ ยู เอส บี ที่บ้านได้เลยนะครับผมแล้วก็ปล่อยจนเต็มนะครับ เมื่อเต็มแล้วนะครับ เราก็ถอดออกนะครับผมแล้วเราก็นำกลับมาใส่ที่เดิมนะครับผม จะมีที่เสียบอยู่นะครับ อ่ะเมื่อเสียบปุ๊บเราก็ เอาวางลงไปได้เลยชึบแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ นำฝามาปิดนะครับ มันจะล็อกแบบนี้นะครับ ป้องกันฝาหลุดนั่นเองนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับตัวนี้ ถ้าเราเลื่อนมานะครับ ก็จะเปิดแบบนี้นะครับ จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับ ไฟ แอล อี ดี ขึ้น นี่สองข้างเลยนะครับผม ถ้าเราจะปิดเราก็ปิด ปุ๊บไปนะครับผมอ่ะต่อมาเรามาดูตัวรีโมทกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวรีโมทจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวรีโมทเนี่ยต้องใช้ถ่านนะครับผมอ่ะให้ดู เป็นถ่าน สอง เอ นะครับผมทั้งหมด สอง ก้อนนะครับผม เมื่อเราใส่ถ่านเราก็ปิดไว้แบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานรีโมทนะครับผมเราก็เลื่อนสวิตช์นะครับ เปิดมาปุ๊บ จะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับผมวิธีการใช้งานนะครับ ถ้าเราต้องการให้รถเดินหน้านะครับ เราก็ใช้นิ้วนะครับสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดแบบนี้นะครับ รถจะเดินไปทางด้านหน้านะครับ แต่ถ้าต้องการให้รถถอยหลังนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ และเลื่อนไปอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ รถจะถอยหลังมาหาเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกดเล่นคร่าวๆให้ดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการบังคับรถกันนะครับผมเราก็จับไปที่รีโมทนะครับผมถ้าต้องการให้เดินหน้านะครับ เราก็กดแบบนี้นะครับ โอ้นี่คือเดินหน้านะครับผมต่อมานะครับ ถ้าต้องการให้ถอยหลังนะครับผมเราก็แค่ดันนิ้วตรงนี้นะครับผมดันนิ้วชี้เนี่ยไปทางข้างหน้าตรงนี้นะครับ อ่าเราถอยหลังแบบนี้นะครับผมถ้าหากเราต้องการให้เลี้ยวอ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการเลี้ยวกันนะครับ ถ้าเราต้องการให้รถเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ ถ้าต้องการให้รถเลี้ยวมาทางขวานะครับผมทางนี้นะครับ ให้หมุนตัวนี้นะครับผมไปทางด้านหน้านะครับ แบบนี้ เห็นไหม ล้อมันจะเลี้ยว นะครับ ถ้าเราบังคับอยู่นะครับผมเดินหน้าอยู่เนี่ยรถมันก็จะเลี้ยวไปทางขวานะครับ ถ้าหากเราต้องการให้เลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ เราก็บิดตัวนี้นะครับผมมาหาตัวนะครับ หรือว่าหมุนมาทางข้างหลังนั่นเองนะครับ แบบนี้ นี่ อ่าแค่นี้เองนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ถ้าต้องการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ให้มาหมุนตัวนี้นะครับผม โอเคครับ เมื่อเรารู้วิธีการใช้งานแล้วนะครับผมต่อมาเดี๋ยวเราไปลองขับเล่นกันดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยนะครับ เอามาครับดิจะวิ่งตามไปไหน โอ้โหโอ้โหโหอย่างแรงเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้สี่โมงกับอีกห้าสิบนาทีนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่า แบตเตอรี่ชุดแรกนะครับ ที่เราชาร์จแบตมาเต็มๆเนี่ยที่แถมมากับเครื่องเนี่ย จะหมดตอนกี่นาทีนะครับวันนี้เล่นแบบเต็มๆเลยนะ ให้น้องสติลแบบบังคับแบบนานๆเลย เฮ้ยเนี่ยผงปลาเลยเฮ้ยโอ้โห บุกป่าดิบุกป่าเมื่อกี้ ปึ๊บ อือหือ ไป โอ้ยเบรกโอ้โห แต่เจอหมามองนะเนี่ยหมามองแล้วโอ้โหเนี่ยเข้าป่าเลย ผมบังคับเก่งอะนี่ว่า
ไปไหน
เอาไปไหนแล้วนะ ฮะ ถอยหลังถอยหลัง โอ้บังคับได้อย่างไกลเลยอะ เอาวิ่งมาหาแล้ววิ่งมาหาแล้ว เออเก่งอะนี่ว่า กลับมากลับมา เออเก่งแล้วบังคับรถเก่งแล้ว มาแล้ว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 
มาแล้วรถมาไปแล้ว
โอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เมื่อกี้มันดิฟอ่ะเดี๋ยวกลับมา โอเคเราจะวิ่งตามแล้ว เราจะวิ่งตามอ่าไปพ่อจะวิ่งตามมาครับไปเลย โอ้โห วิ่งตามไม่ทันแล้วเนี่ยไม่ไหวรถมันแรงเหลือเกิน เนี่ยรถมันขับแรงมากเลยอ่ะ โอ้ยจะติวไปไกลแล้วเนี่ยถอยมาเร็ว หุยมันไปไกลแล้วถอยมา ถอยหลัง โอ้ไปไกลแล้วเนี่ยรถไปไกลแล้ว โหดูนี่ติวอยู่นี่ นู่นรถอยู่นู่นโอ้ โห มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เราเราเราลอดขา ปิ้ว อ่านว่าจะลอดขา ตอนนี้นะครับผมเราเล่นรถบังคับไปนะครับ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับผม ตอนนี้ถ่านก็เริ่มอ่อนแล้วนะครับผมแบตเตอรี่เริ่มอ่อนแล้วแต่ก็ยังพอเล่นได้นะครับผมสรุปแล้วเนี่ยเล่นได้นะครับผมประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีนะครับผม ก็พอเล่นได้อยู่นะครับผมนี่ถ้าเกิดใครต้องการเล่นนานๆก็แนะนำว่าให้ซื้อแบตเตอรี่สำรองไว้นะครับผม จะได้เอาไว้เปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผม อาการแบตอ่อน ติดยานิดเดียวก็วิ่งไม่ไหวแล้ว อ้าว
หอมสีแดง
แบตมันอ่อน ต้องเปลี่ยนแบตใหม่อ่ะพอดีเราเอาแบตเตอรี่ใหม่มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบตก่อน อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่เราซื้อมาสำรองนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยน โอเคตอนนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้ววางลงไปอ้าวติ้วปิดฝา อ่ะล็อกแล้วเรียบร้อย
โอ๊ยว้าเจ็บมือ
อ้าวเปิดสวิตช์ โอเค แล้วก็ เล่นต่อได้แล้ว เฮ้ยแรงเหมือนเดิม อ่ะเท่าที่ลองเล่นนะครับผมแบตเตอรี่ที่รถเนี่ยมันจะ เล่นได้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมแต่ว่าแบตเตอรี่ตรงรีโมทนะครับตรงรีโมทตัวเนี้ย ไม่ค่อยเปลืองนะตัวรีโมทไม่ค่อยเปลืองแต่ว่าตัวรถเนี่ย จะใช้พลังงานเยอะหน่อยนะครับผมเห็นไหม ที่ตัวรีโมทเนี่ยเล่นได้อยู่เห็นไหม อืม
เฮ้ยบังคับทำไมเลย
อืมอ้าวถึงอ้าวเล่นต่ออ่ะ อ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มารีวิวกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถบังคับวิทยุนะครับผม เดี๋ยวสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับผมก็กดไปดูที่คอมเมนต์ได้นะครับผมกดไปดูที่ detail ได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับผมคลิปนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับสวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ โอ้แรงดีจริงๆ อือ